ก่อนจะไปรับชมคลิป ขอคนละ1ไลค์และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Avocadog ด้วยนะครับ 10 สุนัขพันธุ์เล็ก น่ารักที่คนนิยมเลี้ยงสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงน้องหมาน่ารักน่ารักไว้สักตัว แต่ทว่าเนื้อที่ภายในบ้านนั้นมีจำกัด หรือไม่ก็มีเรื่องของปัจจัยต่างๆ นานาที่ไม่สะดวกจะเลี้ยงสุนัขตัวโตตัวโตเหล่าบรรดาสุนัขสายพันธุ์เล็กทั้งหลาย จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าตูบสายพันธุ์เล็กก็มีมากมายหลากสายพันธุ์ให้ได้ดูแลอีก ฉะนั้นแล้วเราลองมาดูกันหน่อยว่ามีสุนัขพันธุ์เล็กตัวไหนบ้างที่ผู้คนนิยมเลี้ยงกัน แล้วสายพันธุ์ไหนที่เหมาะและถูกชะตากับคุณมากที่สุด สายพันธุ์ที่1ชิสุอาจเป็นเพราะภาพลักษณ์หมาน้อยตากลมโต ผูกโบที่หน้าผาก มีขนยาวสวย ดูสง่างาม ขนาดพอเหมาะ พาไปไหนมาไหนได้ไม่ลำบาก แถมยังนิสัยเป็นมิตร ขี้เล่น และช่างประจบ เลยทำให้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยหลงไหลได้ปลื้ม เจ้าสุนัขพันธุ์ชิสุ และเลี้ยงเป็นสมาชิกสี่ขาประจำครอบครัวกันอย่างแพร่หลาย แต่รู้ไหมว่าประวัติความเป็นมาของสุนัขชิสุนะเป็นถึง1ใน3สุนัขชั้นสูงจากจักรพรรดิจีนเชียวนะครับ สายพันธุ์ที่2ปอมเมเรเนียน หากพูดถึงสุนัขตัวเล็กตัวเล็กขนฟูฟูหางเป็นพวง จมูกแหลมจมูกแหลมตาแป๋วเป็นประกาย แน่นอนว่าสุนัขที่ว่านี้คือพันธุ์ปอมเมเรเนียน ที่ไม่ว่าใครเห็นเป็นต้องขอจับ ขอสัมผัสความน่ารักกันใกล้ๆแต่ที่เห็นน่ารัก ดูบอบบางเหมือนคุณหนูแบบนี้ แท้จริงแล้วปอมเมเรเนียนมีต้นตระกูลมาจากสุนัขลากเลื่อนของประเทศไอซ์แลนด์และเลปแลนด์ บริเวณตอนเหนือของทวีปยุโรปโน่นแน่ สายพันธุ์ที่3พุดเดิ้ล สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลได้ชื่อว่าเป็นสุนัขที่มีความนิยมอันดับหนึ่งของโลกและขึ้นชื่อว่าฉลาด ฝึกง่าย สอนง่าย ขี้อ้อน และประจบเก่งเป็นที่สุด แถมยังอดทนไม่ขี้แย เลี้ยงง่าย แม้จะปากเปราะไปบ้างอแต่ก็ไม่ได้เป็นหมาที่เห่าไม่รู้เรื่อง ยิ่งในบ้านเรา พุดเดิ้ลสายพันธุ์นิยมเลี้ยงกันคือ พุดเดิ้ลทอย มันกลายเป็นหวานใจตัวจ้อยของหลายๆครอบครัว เพราะขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ แถมยังมีลักษณะเป็นเหมือนตุ๊กตาที่มีชีวิต สดใสมีชีวิตชีวา มีนิสัยรักสวยรักงาม ชอบเสริมสวย ชอบเที่ยว และเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้เร็ว สายพันธุ์ที่4พักในปัจจุบันคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักสุนัขสายพันธุ์เป็นแน่ เนื่องด้วยกระแสความนิยมในสุนัขสายพันธุ์นี้ที่เริ่มมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะด้วยอุปนิสัยน่ารักน่าเลี้ยงก็ดี หรือจะด้วยรูปร่างหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ มองอย่างไรก็ไม่เบื่อ ชวนให้หัวเราะแล้วอารมณ์ดีทุกคราที่มองปะก็น้อย สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนไทยหันมาเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้มากขึ้นตามลำดับ ด้วยความร่าเริงที่ไม่เหมือนใคร หน้าตาแลดูชงนปนทะเลนและอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลา ทำให้ปกอไม่เพียงแต่เป็นที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยเท่านั้น หากแต่ยังแพร่หลายมากขึ้นทั่วโลกอีกด้วย สายพันธุ์ที่ 5 ชิวาว่า จะเห็นได้ว่าเซเลบในฮอลลีวูดหลายคนชอบหิ้วเจ้าหมาตัวเล็กกระจิตริดไว้ในกระเป๋าข้างกาย เจ้าหมาที่ว่านั่นจะเป็นพันธุ์ใดไม่ได้เลย หากไม่ใช่พันธุ์ชิวาว่า ซึ่งจัดได้ว่าเป็นสุนัขพันธุ์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก และในปัจจุบันสุนัขพันธุ์ชิวาว่ากำลังเป็นที่นิยมกันมากของเหล่าผู้ที่รักสุนัข เพราะด้วยขนาดตัวของมันและอุปนิสัยที่ขี้เล่น น่ารัก ผู้คนส่วนใหญ่จึงนิยมนำเจ้าชิวาว่ามาเลี้ยงนั่นเอง สายพันธุ์ที่ 6 เฟรนช์บูลด็อก เป็นเรื่องขำๆที่ว่าท่าไม้ตายของเจ้าหมาที่ชื่อเฟรนช์บูลด็อกนั้นเป็นหน้านิ่งๆที่ดูแล้วไม่รู้ว่าอารมณ์ไหน เพื่อที่จะหลอกล่อให้เราเข้าใกล้ เพราะหากเผลอสัมผัสลูบไล้เจ้าเฟรนช์บูลด็อกเมื่อใด รับรองได้ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนโดนน็อกด้วยตาโทตาโตหน้าย่นย่นหูกางคล้ายค้างคาวที่มองไปมองมากลับดูมีเสน่ห์และสุดท้ายก็ตกเป็นทาสรักของเฟรนช์บูลด็อกอย่างถอนตัวไม่ขึ้นเลยทีเดียว สายพันธุ์ที่ 7 แจ็ค รัสเซล เทอเรีย เจ้าตูบตัวจ้อย ฉลาด น่ารัก แต่แอบซนสุดๆอย่างสุนัขพันธุ์แจ็ค รัสเซล เทอเรีย กำลังเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย เพราะมันเหมาะสำหรับเลี้ยงในบ้านได้อย่างไม่มีปัญหา เพราะแจ็ค รัสเซล เทอเรียฆ่ากันได้ดีกับสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นหรือเจ้าของ ดังนั้นจึงเหมาะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา และด้วยบุคลิกอันกระฉับกระเฉงของมันจะทำให้คุณเพลินกับมันไปได้อย่างง่ายดาย สายพันธุ์ที่ 8 ยอร์กเชียร์ เทอเรีย หากพูดถึงสุนัขโนเนมแห่งท้องทุ่งและเหมืองถ่านหินอ้างว้างห่างไกลเมืองยอร์กเชียร์ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ มีชีวิตประจำวันเป็นสุนัขใช้งาน รับหน้าที่ในการตามล่าและไล่จับเจ้าหนูตัวร้ายจอมป่วน แต่มาวันนี้หากลองพิมพ์ชื่อของเจ้าตูบแสนสนนี้ลงในอินเทอร์เน็ต คงมีเรื่องราวมากมายปรากฏขึ้นให้อ่านกันไม่หวาดไม่ไหว หลายคนคงนึกออกแล้วใช่ไหมแล้วว่า เรากำลังพูดถึงเจ้าสุนัขตัวน้อยขนยาวสายพันธุ์ยอร์กเชียร์เทอเรียหรือที่นิยมเรียกกันสั้นๆว่ายอร์กกี้นั่นเอง สายพันธุ์ที่ 9 ปักกิ่ง ปักกิ่ง เป็นสุนัขขนาดเล็กที่น่าสนใจสายพันธุ์หนึ่ง พวกมันมีบุคลิกลักษณะผสมกันระหว่างความน่ารักประหลาดประหลาดมีหน้าตาสั้นตาสั้นแบนแบนจมูกทู่ทู่ตากลมโต และยังขึ้นชื่อในเรื่องความทรนง เคยได้รับฉายอาราชาแห่งสุนัขด้วยแหนะ สำหรับในประเทศไทยเรา สุนัขพันธุ์ปักกิ่งเคยเป็นสุนัขที่ฮอตฮิตอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งก่อนจะค่อยๆลดความนิยมลง เพราะสายพันธุ์แท้ในปัจจุบันเริ่มหายาก การเลี้ยงดูค่อนข้างลำบาก และอาจในบ้านเรา เป็นศัตรูตัวฉกาจของปักกิ่ง แต่ก็ยังคงผู้คนจำนวนไม่น้อยที่หลงใหลในเสน่ห์ของสุนัขพันธุ์นี้ สายพันธุ์ที่ 10 บีเกิลในระยะนี้เรามักได้เห็นความน่ารักของเจ้าตูบพันธุ์บีเกิลผ่านสื่ออยู่บ่อยๆจนทำให้หลายคนตกหลุมรักเจ้าตูบพันธุ์นี้ซะจนอยากได้มาเป็นเลี้ยงสักตัวก็เพราะเจ้าบีเอลอลิงเป็นน้องหมาที่มีใบหน้าน่ารักดวงตากลมโตสีน้ำตาลอ่อนแถมยังเป็นสุนัขที่รักเด็กเข้ากับคนง่ายและเข้ากันได้ดีกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆด้วยนะแถมมันยังติดอันดับ1ใน10สุนัขที่มีความนิยมมากว่า30 ปีและเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่นิยมในอเมริกา เป็นยังไงกันบ้างครับขอบคุณที่รับชมคลิปถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Jungle.